ดีค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
น้องๆ คนไหนนะครับที่ต้องการจะซื้อรหัส Free Fire หรือว่าต้องการที่จะขายรหัส Free Fire นะครับผมแล้วก็ยังไม่มีเพจดีๆ พี่มีเพจมานำเสนอครับกับเพจโซนเกมนะครับผมเพจนี้นะครับผมรับรองเลยการันตีนะครับได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกรียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับรหัส ไอ ดี ที่นี่ราคาเป็นกันเองมากนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยล่ะส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะเอาละครับก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีชาว Garena Free Fire ที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ช่อง หนึ่งเก้าเก้าแปด Z A เยเคมาดาฟักเกอร์กับพี่แน็กคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับสอนรับของฟรีที่จะเข้ามาในเซิร์ฟประเทศไทยอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมที่จะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆเอาละครับผมก่อนจะไปชมคลิปนี้กันนะครับผมสำหรับกิจกรรมแรกนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่มองหาโค้ดอยู่นะครับเป็นโค้ดเกี่ยวกับกล่องสุ่ม skin ปืนหรือว่าโค้ดที่มีชื่อว่า Creator Gun Box นั่นเองนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปนี้เลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตัว ไอ แต่ถ้าหาไม่เจอไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับก็เพิ่งลงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับใช้ได้แน่นอนนะครับต่อหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมสำหรับโค้ดนี้นั่นเองนะครับผมเอาละครับผมก่อนที่เราจะมาดูในกิจกรรมของเซิร์ฟประเทศไทยกันนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกิจกรรมเกี่ยวกับรับสายฟรีกันอย่างที่เราได้เปิดให้ดูนะครับในต้นคลิปนั่นเองเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับกิจกรรมแรกนะครับพี่เอาข้อมูลมาจากแฟนเพจ Garena Free Fire เลยนะครับผมเป็นเกี่ยวกับ กิจกรรมโปรลีกนะครับผมก็ยอดคนดูพร้อมกันครบแจกไอเทมยกเซิร์ฟนะครับกิจกรรมนี้นะครับน้องๆเอ๊ะพี่ทำไมมันผมไม่มีทำไมมันไม่ขึ้นนะครับกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับฟังดีๆนะเวลานะครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผมก็มีของรางวัลตามนี้เลยก็จะมีในส่วนของบัตร Diamond Royale นะครับแล้วก็ ในส่วนของบัตรสุ่ม skin ปืนแล้วก็ท่าทางงามๆนะครับแล้วก็ชุดมิสเตอร์เดสถาวรนะครับฟังดีๆนะชุดมิสเตอร์เดสถาวรนะครับวิธีการได้เมื่อก่อนนะครับได้จากกิจกรรมนะครับต้องเสียเพชรตั้งพันสองพันสามพันเพชรเลยก็แล้วแต่โชคของใครนะครับผมแต่ตอนนี้นำมาแจกฟรีนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของต่อไปนะครับเป็น skin ปืน เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ Dragon Eye นะครับผมแบบถาวรฟรีๆนะครับผมส่วนกฎและกติกาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับในส่วนของกฎและกติกานะครับอันนี้เป็น ทางเพจ Garena Free Fire ได้แชร์มานะครับเป็นเฟซอ่าเป็นอีกหนึ่งเพจเหมือนกันก็เป็น Free Fire eSport Thailand นั่นเองนะครับผมก็กลับมาตามคำเรียกร้องครับมีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องนะครับกับรับชม Free Fire Pro League ซีซั่นสองนะครับผมอ่ะก็รอบชิงชนะเลิศนะครับชิงเงินรางวัลห้าล้านบาทอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะครับสิ่งที่เกี่ยวกับเราคือยอดคนดูพร้อมกันครบแจกไอเทมยกเซิร์ฟนะครับก็คือขั้นที่หนึ่งนะครับคนดูพร้อมกันครบ หนึ่งแสน คนนะครับรับไปเลยตั๋วสุ่ม Diamond Royale แล้วก็ตั๋วสุ่มปืนนะครับอย่างละหนึ่งใบมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรเป็นเงินก็ตกประมาณสี่สิบบาทแล้วก็ขั้นที่สองนะครับคนดู พร้อมกันครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนดูนะครับรับไปเลยครับสำหรับท่าทางงุ่มง่ามมูลค่าสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรคิดเป็นเงินหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทนะครับขั้นที่สามนะครับคนดูพร้อมกันครบ สองแสน คนนะครับรับไปเลยชุดมิสเตอร์เดทนะครับถาวรนะครับมูลค่ามากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรหรือคิดเป็นเงินเกือบห้าร้อยบาทเลยนะครับแล้วก็ขั้นที่สามนะครับอ่าขั้นที่สี่เนาะ คนดูพร้อมกันครบ สองแสนห้าหมื่น คนดูนะครับรับไปเลย skin ปืน เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ Dragon Eye มูลค่า สองพัน เพชรนะครับเป็นเงินประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับผมระยะกิจกรรมนะครับเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาหรือว่า หนึ่งทุ่มนั่นเองก็เขาจะรวมยอดคนดูนะครับคนดูพร้อมกันนะฟังดีๆนะพร้อมกันนะครับสมมติว่ามีคนดูในไลฟ์สดพร้อมกันครบ สองแสนห้าหมื่น ก็จะได้รับของรางวัลทั้งหมดสี่ชิ้นเลยอย่างที่พี่ได้เปิดดูนะครับผมส่วนวิธีการช่องทางการรับชมนะครับผมสามารถรับชมได้ทางไหนก็สามารถรับชมได้ทางอ่า YouTube นะครับ Garena Free Fire Thailand เท่านั้นนะครับน้องๆโอเคก็จบไปครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูของกันสักนิดหนึ่งที่เราจะได้กันมีอะไรกันบ้างอ่าในส่วนแรกครับก็จะเป็นอ่า skin ปืน เอ็ม พี ไฟว์ นะครับที่เราจะได้นะครับก็อัตราการยิงบวกสองนะครับแต่ลบระยะนั่นเองนะครับสำหรับปืนนี้นะครับก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับก็ดูดีมีสไตล์นะครับผมแล้วก็อย่างที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดนะครับผมก็เป็นชุด Dead Eye นะครับผมอ่ะอ่าไม่ใช่ชุด Dead Eye ชุดอ๋อพี่ก็ลืมชื่อไปแล้วนะก็ต้องขอโทษทีนะครับก็จะเป็นชุดนะครับนี่เลยก็จะเป็นชุดนะครับก็เฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะครับมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับถ้าอยากได้นะครับต้องช่วยกันดูช่วยกันโหวตช่วยกันแชร์นะครับผมก็เราจะได้กันแบบฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับผมในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของท่าทางงุ่มง่ามนั่นเองนะครับท่าทางงุ่มง่ามก็มีอ่ามีขายนะครับผมก็เราเขานำมาแจกฟรีนะครับในกิจกรรม Pro League ซีซั่นสองเนาะถ้าใครอยากได้นะครับก็ไปช่วยกันดูด้วยนะครับผมถ้าไม่ช่วยกันดูก็ เราจะอดกันยกเซิร์ฟนะครับผมอ่ะโอเคครับผมในส่วนต่อไปนะครับผมถ้ากิจกรรมเราครบอ่าคนดูครบ สองแสนห้าหมื่น แล้วของรางวัลจะเข้าทางไหนครับพี่จะเข้าทางกล่องจดหมายนะครับปกตินะครับทาง จี เอ็ม นะครับผมเขาจะให้โดยการวิธีการแลก item code นะครับแต่เนื่องจากมีปัญหานะครับในการแลก item code เนื่องจากระบบมันจะล่มนะครับผมเขาก็เลยเลือกที่จะส่งจดหมายนะครับเลือกจะส่งจดหมายในที่นี้นะครับเขาก็จะมาให้เรารับแบบหมดเลยนะครับผมแล้วก็กดรับไปนะประมาณนี้ครับจะส่งทางจดหมายในวันนั้นเลยนะประมาณนี้ครับในส่วนของกิจกรรมรับของฟรีนะครับสำหรับ Pro League ซีซั่นสองนั่นเองเนาะแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมสายฟรีเพิ่มเติมอีกมานะครับผมแล้วเราก็ต้องมารอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเอาละครับผมต่อไปนะครับก็เป็นตู้สุ่ม Lucky Royale ใหม่นะครับที่เข้ามานะครับสำหรับ พี เก้าสิบ นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดู damage มันสักนิดหนึ่ง damage นะครับผมบวกสองนะครับลบ magazine นะครับบวกระยะนะครับผมถือว่าเป็น พี เก้าสิบ ที่น่าเล่นอ่าพอสมควรนะครับผมสำหรับอ่า skin ปืนอ่า พี เก้าสิบ ใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับอ่าลักษณะปืนนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับมีเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าด้วยแป๊บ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 สีชมพูแบบนี้นะครับโอ้โหโดนใจสาวๆใครหลายๆคนอย่างแน่นอนนะครับก็มีรูปดาวนะครับอยู่ที่พันท้ายปืนนะครับลักษณะก็ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ใครชอบนะครับก็มาสุ่มกันได้นะครับผมหรือว่าสุ่มกันไปแล้วเอ่ย <laughs> เพราะว่ามันเพิ่งเข้าด้วยนะครับตอนนี้พี่ก็มีบัตรฟรีอยู่ประมาณหกใบเนาะ ก็ยังไม่มีเวลาได้ไปเติมเพชรนะครับอย่าเรียกว่าไม่ได้มีเวลาไปเติมเพชรตอนนี้ยังไม่มีตังค์ไปเติมเพชรดีกว่าเอางี้ดีกว่าเออก็เอาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มก็หกใบที่เรามีแล้วกันนะมาดูซิว่ามันจะออกหรือเปล่าหกใบนะครับ <laughs> ปกตินะครับ skin ปืนพี่เนี่ยจะได้ประมาณสิบใบแรกนะครับผมประมาณสิบใบแรกนะแล้วมันจะออกเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับในรอบนี้นะครับผมก็สุ่มกันไปครับใบที่สามครับผมโอเคก็น่าจะไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันน้อยอยู่นะใบที่สี่นะครับผมจัดไปอ๋อก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมครับใบที่ห้าครับแล้วก็ใบสุดท้าย <laughs> แล้วก็ใบสุดท้ายครับยังไม่ใบสุดท้ายว่ะทุกคนยังมีอีกสองใบเออยังมีอีกสองใบครับกดไปครับอ่ามายังไม่ได้ครับมันไม่น่าจะได้นะครับใบสุดท้ายจริงๆแล้วนะเปิดมาก็ยังไม่ได้นะครับผมถึงอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่มีนะครับผมก็ประมาณนี้ครับในส่วนของ skin พี เก้าสิบ เนาะก็จบไปนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับอัน
Chegou a hora,
นี้พี่แถมให้นะครับมีน้องๆหลายคนก็ยังงงและก็สงสัยสำหรับวิธีการตามเพื่อนกลับมานะครับไม่เป็นไรสำหรับวิธีการตามเพื่อนกลับมานะครับน้องๆไม่ยากเลยน้องๆคลิกไปที่อ๋อไอคอนเพื่อนนะครับไอคอนเพื่อนนะอ่าไอคอนเพื่อนเอ้ยพี่ลืมนะครับพี่ลืมเอาอ๋อรูปอธิบายมานะครับเดี๋ยวพี่จะบอกอธิบายปากเปล่าแล้วกันเนาะ
solta o som.
สำหรับใครนะครับผมที่ต้องการกิจกรรมนี้นะครับเหลือเวลาอีกแค่สี่สิบสามชั่วโมงนะครับก็ตีคร่าวๆก็ประมาณเกือบสองวันนะครับสองวันกว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาทำได้ยังไงครับพี่สำหรับคนที่ on ทุกวันนะครับผมหรือว่า on วันเว้นวันนะครับมันจะไม่มีช่องให้ตามกลับมานะครับช่องตามกลับมาอยู่ตรงไหนนะครับมันจะมีไอคอนอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่าตามกลับมานะครับเมื่อเราคลิกปุ๊บมาคลิกตรงนี้ปั๊บมันก็จะมีอ่อ ช่องให้เราใส่ ยู ไอ ดี นะครับสำหรับคนที่เล่นไม่ได้เล่นมาเจ็ดวันนะครับขั้นต่ำคือเจ็ดวันนะครับผมก็จะสามารถกดใส่ ยู ไอ ดี คนที่ชวนมาได้นะครับแต่สำหรับคนที่ออนทุกวันอย่างเราอย่างนี้นะครับจะไม่มีให้ใส่นะฟังดีๆนะมันจะไม่มีให้ใส่มันจะได้เฉพาะคนที่ไม่ออนเจ็ดวันนะครับจะมีให้ตามกลับมาแล้วก็ ใส่ ยู ไอ ดี ตรงนี้ไปนะครับเมื่อใส่ ยู ไอ ดี ตรงนี้ไปแล้วนะครับน้องๆก็จะสามารถชวนเพื่อนกลับมาได้แล้วก็ได้รับของรางวัลทั้งคนชวนแล้วก็คนถูกชวนนะครับประมาณนี้ครับในส่วนของวิธีการตามเพื่อนกลับมานะครับผมก็อธิบายอาจจะงงนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้อีกคลิปนึงแล้วกันเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ตัว ไอ แล้วก็ท้ายคลิปแล้วกันเนาะสำหรับวิธีการตามเพื่อนกลับมานะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วเราก็จะมาเจอกัน อี พี หน้ากันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ อี พี นี้พี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ย เอ็งนั่นแหละ เอ็งนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่าอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งข้าด้วยนะ แล้วเจอกัน อี พี หน้าวันนี้บ๊ายบาย